เลส
ชื่อ
ชื่อเล่นชื่อชาล็อตออสตินชื่อเล่นชื่อชาล็อตค่ะ
บ้านอยู่ภูเก็ต
อยู่ภูเก็ต
อืม
สูง172น้ำหนัก50ชอบทาน ทุกอย่าง
เออมองกล้องด้วย
ไม่ชอบทานเสาวรสไม่ชอบทาน
ชาลอตมองกล้อง ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
สับปะรด
ไม่ชอบทานอันนี้อูนิค่ะ
ไม่ทานสับปะรด
ไม่ชอบทานอุนิ
ไม่กินอูนิ
ไม่กินโอมากาเสะ
ไม่กินของดิบ
แต่ส่งมาให้เพชรได้นะเพชรกิน
ว่างั้น
ไม
ฉ่ำเล่ย
กินของดิบยกเว้นแซลมอนดิบกินได้
อ่
โอเ
ยกเว้น
า
ค
สีที่ชอบสีขาวสีชมพูอ่อนสีพาสเทลสีที่ไม่ชอบไม่มีเพราะชอบทุกสี
แซล
โอเค
ศิลปินไอดอลที่ชอบ
วิน วิน
เฮ้ยพูดดิพูดดิพูดเลย
ชอบวินเมธาวิน
เฮ้ยเราเสียอาการทำไมอ่ะ
ชอบวินเมธาวินมาเขาน่ารักดี
เอ้ยเอ้ยลิ้นพัน
ตามสเปคเลยนะคะ
เป็นสเปค
นิสัยแปลกๆที่คนไม่ค่อยรู้ ชอบคุยคนเดียวเหมือนกันนะ
เราเปลี่ยนมั้งเราลองเปลี่ยนมั้ง
ก็ชอบคุยคนเดียว
หรอคุยคนเดียวนี่คือ
คุยคนเดียวเลยอ่ะ
อ่า
ตอบโต้กับตัวเองด้วยบางที
โอเคก็คุณหนักละมันหนักกว่า
จริงไม่ไม่ไม่ แปลกที่สุดคือตอบโต้คนเดียวไม่ว่าเมื่อก่อนเวลามันพิมพ์อะไรบน
เผาละ
Facebook อะไรก็แล้วแต่โซเชียลมีเดีย
ก็ตอบเอง
มันตอบคอมเมนต์เอง
แล้วก็ชอบทัก
จะได้ไม่เหงาไง
แล้วก็ชอบทักเพื่อนมาแล้วก็หายไปเลยเหมือนตาย
วันนี้ชอบกินอะไรดี
คือมันเลยเป็นเหตุผลที่เวลาทวิตเราก็ตัวเองมาตอบกลับทวิตตัวเองอย่างนั้นปะ
สุดๆ
เออก็
คือ feel แบบถามเองอะเอ้ยวันนี้อากาศดีจังเลยเอ้ยแบบวันนี้ฝนตกควรเอาร่มไปไหม
feel พี่ฟ้าไงพี่ฟ้าชอบคุยคนเดียว
ตอบ ควรเอาร่มไปอะไรอย่างเงี้ย
พี่ฟ้าชอบแบบตอบเมนต์ตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม feel แบบ
ก็มันเหงาอ่ะ
หล่อนก็เคยจ้า
ก็คอนเทนต์
อ๋อคอนเทนต์โอเคจบ
อ่ะต่อ
ชอบให้คนมาอ้อนหรือชอบอ้อน ชอบอ้อน
อื
อื
ม
ไปแล้วทำงานเยอะสุดวันหนึ่ง5 งาน
อุ้ยปัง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 
มอุ้ย
สเปคที่ชอบ
ชาลอตนอนหรือยังลูก
สเปคที่ชอบชอบคนตัวสูงดาราที่ชอบวินเมธาวินเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง
โอเค
เป็นทุกอย่าง
รอบที่สองละ
ให้เธอละ
เคยคิดอยากทำงานอาชีพอะไรอยากเป็นแอร์เพราะว่าอยากเที่ยวแล้วก็ได้ตังค์ แนวเพลงที่ชอบ R&B ตอนนี้ชอบฟังเพลง
ไหนสักท่อน
ฟังทุกอย่าง
ชอบไอ้นี่อ่ะ
เออ
ชอบตัวเอง
ปูหนีบอีปีอีปี
ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ
เออเออเออใช่
R&B ม
อ่ะสัก
ใช่
าก R&B มาก
ท่อนหนึ่ง สักท่อนเร็ว แล้วลอง
บิวกิน R&B